ไอดีนี้เราไม่เคยเปิดของเขายับมาก่อน มีแค่แบบเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็คาดหวังว่าจะไม่ยับ
A few moments later.
ออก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 
Surprise, motherfucker.
ออกออกออก
ออกออกออก
ไอสัตว์พี่ก้องแอบเข้ามาปะวะ ไอ Welt มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยโหลพี่ก้องขึ้นเลยฮะตีมอ่ะขึ้นเดี๋ยวนี้พี่ก้องแอบเข้ามาปะวะ พี่ก้อง พี่ก้องอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเออแล้วล่อไป อี เจ็ด แล้วเนี่ยเออ อี เจ็ด ตามชื่อเลยสัตว์ เดี๋ยวเปิดไลฟ์โคนต่อนะครับ สัตว์ออกเลยสิบโล
Easy.
ห้าสิบหก
Nope.
สัตว์ สัตว์
สัตว์
พี่ก้อง พี่ก้องอยู่ไหน
Exactly as planned.
พี่ก้องพิมพ์พี่พี่อยู่พี่ไม่ต้องเงียบ พี่อยู่พี่บอกอยู่ถ้าพี่ไม่อยู่ย้ำฉามันจะมาได้ยังไง พี่ก้องแม่งของจริงว่ะแชทพี่อย่าเนียนพี่ไม่ต้องเนียนในนี้พี่อยู่ไหน
A few moments later.
แวะมาฝากโอ้ พี่ก้องพี่ไม่ต้องมาเลยแม่งมาครบเลยพี่ทั้ง Welt ทั้งหยำฉา แม่งมาอย่าไล่โคนเลยพี่กูว่าแล้วแม่งอยู่จริงๆด้วยพี่ก้อง ไปไปลงกระตีมเจอกันไปไปไปกูไปละใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ